เรื่องราวของชาและนารี เปรียบสี่ยอดหญิงงามดังชาจีน บันทึกจีนโบราณมีตำนานเล่าขานถึงสี่ยอดพธู หรือสี่สาวงามในประวัติศาสตร์จีน ได้แก่ ไซซี หวังเจาจวิน เตียวฉาน และหยางกุ้ยเฟย โดยพรรณนาไว้ว่าความโสภาของพวกเธอมีอานุภาพรุนแรง จนเหล่ามัจฉาจมวารี หมู่วิหกตกนภา มวลผกายังเขินอาย ส่วนดวงจันทร์ก็ต้องชิดซ้ายไปเลยทีเดียว ซูตงโพ กวีจีนชื่อดังสมัยซ่ง เคยกล่าวไว้ว่า ชารสเลิศเปรียบดังหญิงงาม หมายถึงการได้ดื่มชาดีๆ ก็เหมือนการได้ชื่นชมความงามของอิสตรีผู้เลอโฉม ชาวจีนผู้มีอารมณ์สุนทรีจึงได้เพิ่มเสน่ห์ให้กับสี่นารีในตำนาน ด้วยการหยิบพวกเธอมาเปรียบเทียบกับชาจีน ที่แต่ละชนิดก็มีรสชาติและเสน่ห์น่าค้นหาแตกต่างกันไป มาดูกันว่าสาวงามทั้งสี่จะเป็นตัวแทนของชาชนิดใดบ้าง หนึ่ง ไซซีกับชาซีหูหลงจิง ไซซีเกิดในแคว้นเย่ช่วงยุคชุนชิวจ้านกัว เธอมักถูกชมว่ามีความงามอันไร้ที่ติ จนได้รับฉายาว่า มัจฉาจมวารี ที่หมายถึงฝูงปลาต่างตะลึงในความงามของเธอ จนพากันลืมว่ายและจมสู่ใต้ลำธาร วันหนึ่ง เจ้านครแห่งแคว้นเย่ได้คิดกลอุบายถวายไซซีให้แก่เจ้านครแคว้นอู โดยมุ่งใช้เธอเป็นเหยื่อล่อแทรกซึมเข้าไปทำลายฝ่ายศัตรู แม้ว่าไซซีจะไม่ได้รักชายผู้นี้ แต่ความเสียสละของเธอทำให้กษัตริย์แคว้นอูลุ่มหลง จนนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของแคว้นอูในที่สุด ไซซีต้องแบกรับความทุกข์ทนและความอัปยศอดสู เธอคือสาวงามที่ถูกทอดทิ้งหลังหมดประโยชน์ ชะตาชีวิตของไซซีให้ความรู้สึกเศร้าสร้อย น่าเวทนา และน่าน้อยใจ ทำให้หลายคนเปรียบชีวิตของเธอเหมือนชาซีหูหลงจิง หนึ่งในชาที่ดีที่สุดในจีน ที่มีความเป็นมามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี และมีต้นกำเนิดใกล้ทะเลสาบซีหูในนครหางโจว ชาชนิดนี้ยังมีรสชาติหอม กลมกล่อม แต่ฝาดเล็กน้อย ราวกับชีวิตของหญิงงามอย่างไซซี ที่ฟ้าไม่ได้ประทานความงามมาให้เป็นของขวัญ เพราะเป็นบ่อกเกิดของความขมขื่นทุกข์ตรม สอง หวังเจาจินกับชาอูหลง หวังเจาจิน หญิงงามที่ได้รับฉายาว่า ปักสีตกนภา อันหมายถึงนกตกตะลึงความงามจนลืมบิน จึงร่วงลงมาจากท้องฟ้า หวังเจาจินเป็นนางกำนัลของพระเจ้าฮั่นหยวนตี้ เธอแบกรับภารกิจสานสัมพันธไมตรีระหว่างอาณาจักรฮั่นกับเผ่าซยงหนู ด้วยการเดินทางไปแต่งงานกับข่าน หรือกษัตริย์ของซยงหนู ซึ่งเป็นชนเผ่านอกด่านของทางตอนเหนือของจีน ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช ฮูหานเหย ซึ่งเป็นฉานอี หรือประมุขแห่งซยงหนูใต้ พ่ายแพ้ให้กับพระเชษฐาผู้มีพระนามว่า จื้อจือ ผู้ดำรงตำแหน่งประมุขแห่งซยงหนูเหนือ ฮูหานเหยจึงเข้าสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์ฮั่น และเดินทางไปยังฉางอันถึงสามครั้ง เพื่อเข้าเฝ้าจักรพรรดิฮั่นหยวนตี้ เพื่อเสนอตัวเป็นราชบุตรเขย ฮั่นหยวนตี้จึงพระราชทานนางกำนัลให้แก่เขา และหญิงสาวคนนั้นก็คือ หวังเจาจิน เธอจึงเดินทางมายังซยงหนู พร้อมกับได้รับพระราชทานนามว่า หนิงหูเยียนจือ ซึ่งมีความหมายว่า ราชินีผู้นำมาซึ่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ราวกับคำทำนายเป็นจริง เพราะฮูหานเหยที่ได้รับการสนับสนุนจากราชวงศ์ฮั่น จนสามารถพิชิตดินแดนซยงหนูได้ทั้งหมด การที่หวังเจาจินแลกความสุขของตัวเองเพื่อประโยชน์สุขของชาวฮั่นและเผ่าซยงหนู เธอจึงถูกเปรียบดั่งชาอู่หลงที่มีกลิ่นหอมละมุนชุ่มคอ มีรสชาติเข้มกว่าชาเขียว สำคัญคือแม้จะเติบโตบนหน้าผาสูงชัน ยากต่อการผลิตดอกออกผล แต่ชาอู่หลงกลับส่งกลิ่นหอมขจรกระจายไปทั่วอาณาบริเวณ กล่าวคือแม้จะเติบโตอย่างยากลำบาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับสร้างความเปรมปรีให้แก่ผู้ได้ลิ้มรส สาม เตียวเซียนกับชาหวงซานเหมาเฟิง เตียวเซียนมีฉายาว่าจันหลบโฉมสุดา สื่อถึงสวยจนดวงจันทร์ยังไม่กล้าเทียบรัศมี คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังบูชาพระจันทร์ในสวนหลังบ้าน ก็พลันมีสายลมพัดเมฆมาบดบังแสงจันทร์จนมืดสนิท และนอกจากรูปโฉมที่งดงามแล้ว เตียวเซียนยังเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถและฉลาดมาตั้งแต่เด็กๆ ในวรรณกรรมเรื่องสามก๊ก เตียวเซียนถูกเสนาบดีอ๋องอุ้นส่งไปเพื่อทำลายความสัมพันธ์ของต่างโต๊ะกับลิโป้ องครักษ์ผู้เป็นลูกเลี้ยงของต่างโต๊ะ และเตียวเซียนก็ทำให้ลิโป้ฆ่าต่างโต๊ะได้สำเร็จ ส่วนในโลกของชา ชาหวงซานเหมาเฟิง ได้รับฉายาว่าเป็นจันหลบโฉมสุดาเช่นกัน เพราะมีรสชาติหอมหวานละมุนนุ่มนวล กลิ่นหอมคล้ายกล้วยไม้ ซึ่งเติบโตบนยอดเขาหวงซานเหมาเฟิง ต้นชาบนยอดเขาถูกโอบล้อมด้วยไอหมอกแทบตลอดทั้งวัน ยามที่แสงอาทิตย์ส่องลงมา ยอดอ่อนต่างก็พากันซ่อนตัวในหมู่ใบชาอย่างเขินอาย ครั้นเมื่อถึงคืนวันเพ็ญที่จันทร์กระจ่างเหนือนภา ยอดชาที่พลิ้วไหวใต้แสงจันทร์ ให้ความรู้สึกอิ่มเอมราวเสพบทกวี ทำให้ชาวจีนนึกถึงใบหน้าสวยพริ้มพราวยามต้องแสงจันทร์ของสตรีนามว่าเตียวเซียน สี่ หยางกุ้ยเฟย กับชาดอกโบตันขาว หยางกุ้ยเฟย สนมเอกของจักรพรรดิเสวียนจงแห่งราชวงศ์ถัง พระนางมีรูปลักษณ์สง่างาม และเป็นที่รักของผู้คน จนเธอมีฉายาว่า มวลผกาละอายนาง ที่หมายถึงงามมากจนหมู่มวลดอกไม้ พากันหุบกลีบไม่กล้าเบ่งบานประชันโฉม แม้เรื่องราวความรักของเธอจะปิดฉากลงด้วยน้ำตา เพราะจักรพรรดิเสวียนจงถูกศัตรูบีบให้สังหารหยางกุ้ยเฟย สตรีผู้เป็นที่รักของพระองค์ แต่ชาวจีนหลายคนก็ยกให้เธอเป็นเหมือนชาดอกโบตันขาว ชาจีนที่มีสีเหลืองทองสวย มีกลิ่นหอมดอกไม้ และมีรสชาติอมเปรี้ยวนิดๆ เนื่องจากโบตันเป็นราชาแห่งดอกไม้ เช่นเดียวกับหยางกุ้ยเฟยที่เป็นดั่งพญาหงส์ในหมู่สามัญชน